สวัสดีครับ แฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound911 ครับ NFL ในคู่ปิดท้ายของสัปดาห์เนี่ยก็แข่งกัน 8:15 นาทีมีถ่ายทอดสด เอามา preview กันเช่นเดิมนะครับ ฮิวสตันเท็กซันจะไปเยือนดัลลัสคาวบอยฟอร์มที่ผ่านมาเท็กซันนั้นชนะ 6 แพ้ 4 ยังมีลุ้นในการเป็นแชมป์ดิวิชั่นและก็เข้ารอบเพลย์ออฟอยู่ สู้แต้มต่อนั้นได้ 4 เสีย 5 เจ๊าหนหนึ่ง ส่วนดัลลัสคาวบอยนี่ชนะ 3 แพ้ 6 โอกาสในการเข้ารอบนั้นเรียกได้ว่าริบหรี่ยังกับแสงหิ่งห้อยแล้วนะครับ สู้แต้มต่อยิ่งแย่เลย อยู่อันดับรองบ๊วย เจ๊งไป 7 จาก 9 เกม โดยทางฮิวสตันเนี่ย ฟอร์มของพวกเขาจริง ๆ แล้วก็ไม่ถึงกับว่าดีก่อนแข่งนี่แพ้มา 3 จาก 4 นัด ล่าสุดนั้นก็ไปโดนดีทรอยต์ไลออนส์สอยคาบ้านตัวเอง 23-26 เกมวันนั้นเนี่ยพวกเขาเป็นรองอยู่ 4 แต้มนะก็คือชนะแต้มต่อแต่ว่าแพ้เกม ก็ทำให้ 6 เกมหลังนะครับฮิวสตันเนี่ยกินแต้มมา 4 นัด แล้วก็ข่าวดีอย่างหนึ่งก็คือนิโก้คอลลินส์ปีกตัวท็อปเนี่ยพักมา 5 นัดละ ก็จะกลับมาช่วยทีมได้ ก่อนที่เขาจะเจ็บไปนี่ถือว่าเป็นตัวที่รับทำระยะดีที่สุดในลีกนะครับ ก็จะทำให้ CJ Stroud นั้นมีอาวุธที่เพิ่มขึ้น ขณะที่คาวบอยนั้นเหลวเป๋วนะครับ เพิ่งจะโดน Eagles ถล่มคาบ้าน 34-6 เกมบุกพอไม่มีทางแดกเพรสคอตเอาคูเปอร์รัชมาก็เละตามคาดแล้วครับ ทีมนั้นทั้งแพ้แล้วก็เจ๊งแต้มมา 4 เกมรวด แล้วก็เจ๊งแต้มมา 7 จาก 8 นัดหลังสุดแล้วนะครับ การที่ทางดักเจ็บไปเนี่ยจะเป็นการเจ็บทั้งฤดูกาลละ เพราะฉะนั้นจะไม่สามารถกลับมาช่วยทีมได้ โดยแนวโน้มของคู่นี้บทวิเคราะห์คู่นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่านัดที่แล้วจริง ๆ แล้วในเท็กซันก็ถือว่าเกมบุกน่าผิดหวัง เพราะทีมรับอุตส่าห์ได้ไปถึง5 intercept นะครับ กลับไม่มีปัญญาชนะเกม แต่พอเอาคอลลินกลับมาแล้วเนี่ย แล้วทั้งเดลปีกตัวที่ยังมีอยู่ แล้วก็ยังมีอย่างตัววิ่งอย่างโจมิกสันเนี่ย มันน่าจะกลมกลืนมากขึ้น ขณะที่ เกมป้องกันเนี่ย ก็มีตัวโจมตีอย่างวิลแอนเดอร์สันมีอย่างเดนิเอลฮันเตอร์อยู่นะครับ ซึ่งก็สวนทางกับดัลลัสคาวบอยนะครับ Offensive Lineman เนี่ยสองตัวมีรายงานเรื่องบาดเจ็บอย่างแซกมาตินกับเทเลอร์สมิธถ้าลงไหวก็ไม่น่าจะเต็ม 100%มากนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ อย่างมาดูเป็นใจให้กับเท็กซันว่าจะบุกมาชนะคาวบอยได้แบบสบายทีเดียว เพียงแต่ว่ามันมีข้อด้อยเหมือนเรื่องของแนวโน้ม เพราะเท็กซันนั้นแพ้คาวบอยมาเนี่ย4จาก 5 นัดก่อนหน้า แล้วเท็กซันเนี่ยตั้งแต่ธันวาคมปี 2019 เคยเป็นต่อคู่แข่งอย่างน้อยๆ 7 แต้มอยู่ 2 นัด ปรากฏว่าดันแพ้ทั้ง 2 นัดที่ว่านะครับ แล้วไอ้ตรงเนี้ยสงสัยสุด คือมันมียอดแทงว่าเท็กซันจะกินแต้มต่อ ประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ในขณะนี้ แต่ราคามันขยับลงนะ จากที่เขาต่อ 7.5 เหลือแค่ 7 เอง ก็แปลกๆอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าไม่คิดมากก็ต้องเป็นฮิวสตันเท็กซันทั้งเรื่องของฟอร์มการเล่นที่ จะได้นิโคคอลลินส์กลับมาช่วยเกมบุกและทีมรับที่มันดูเหนียวนะครับ ส่วนทรงเกมเนี่ย น่าจะสกอร์ออกกลับออกต่ำเพราะว่าเท็กซันแข่ง 10 นัดออกต่ำไป 7 ออกเจ้าไปหนหนึ่ง ขณะที่คาวบอยเองเนี่ยเกมบุกเริ่มเป๋มาพักใหญ่เลยนะก่อนที่ดักจะเจ็บอีก ก็ออกต่ำมา 4 จาก 6 นัดด้วย แล้วแถมซีดีแลมเนี่ยปีกตัวท็อปคนหนึ่งก็มีรายงานเรื่องของสภาพร่างกายไม่ค่อยดี ราคาคู่นี้เหมือนเวกัสก็รู้ก็กดเอาไว้แค่ 41.5 ซึ่งมันน้อยทีเดียวนะครับ แต่แนวโน้มแล้วก็ฟอร์มเนี่ยผมมองว่ามันก็น่าจะยังต่ำอยู่เช่นเดิม แล้วก็สรุปก็คือจะชอบ ฮิวสตันเท็กซันบอลต่อ แล้วก็สกอร์รวมมันน่าจะต่ำเอามาฝากให้กับแฟนบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound911 นะครับ